สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านนักลงทุนนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมผ่านช่อง Crypto Technical นะครับผม นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็มาเจอกันในวันที่ หก เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราก็จะมาเล่าแผนการเทรดนะครับผม สำหรับ ท่านนักลงทุนนะครับที่กำลังเทรด IOSDT นะครับผมในส่วนของ iOS IOSDT thb นะครับ ก็ มีภาพการขึ้น นะครับ ทรงกราฟเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายๆคลึงกับตัว ซิล นะครับผม ซิล thb ซิล ยู เอส ดี ที นะครับผม นะฮะ ตัว ภาพของมันเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกก็คือว่ามันมีการขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ นะฮะ ก็ณจังหวะนี้สำหรับนักท่านนักลงทุนที่เป็นสาย spot นะครับ ก็ยังคงต้องรอจังหวะสาย spot เล่นยาวเนี่ยคงต้องรอจังหวะ นะครับ รอจังหวะให้ทำไมครับ ให้กราฟเนี่ยนะครับเข้าสู่โซนนะครับหรือหรือนะฮะอาจจะทะลุโซนได้บ้างนะครับ แต่ไม่ควรจะ เนี่ยไม่ควรจะหลุดไปที่เอ่อ สองบาทแปดสิบสอง เออไม่ใช่ไม่ควรจะหลุดไปที่สองบาทแปดสิบสองนะครับ เอ่อไม่ควรจะหลุดไปที่เอ่อศูนย์จุด แปดหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดแปดสอง ยังโอเคนะครับ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นี่ไม่โอเคละครับ เพราะว่ามันจะทำให้ ทรงภาพ ขาขึ้นระยะยาวเนี่ยมันเสียทรง นะครับ นะครับมันเสียทรงนะฮะก็การขึ้นเนี่ยก็จะต้องเป็นภาพของการที่ ขึ้นไปนะครับ ย่อตัวปรับฐานลงมาแล้วก็ วิ่งขึ้นไปต่อ นะครับ เป็นลักษณะของซิกแซกขึ้นลักษณะนี้ก็จะเป็นภาพการขึ้นที่สวยงามนะครับ นะครับ ทีนี้ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ สำหรับ กราฟเนี่ยนะฮะทิศทางราคาของ IOSDT เนี่ยโอ้มันสเกลเล็กไปเนาะ มันทำไมครับมันก็กำลัง เข้าใกล้โซนละนะครับเข้าใกล้โซน ก็เป็นช่วงจังหวะที่ เราจะต้อง ก็ต้องเฝ้าดูนะครับผมแต่สัญญาณที่บ่งชี้ ใน กราฟรายวันเนี่ยนะครับ แล้วก็กราฟรายสี่ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ ก็ยังไม่มีอะไรที่จะ บ่งชี้ได้เลยว่า กราฟเนี่ยมันจะกลับตัวเป็นเป็นขาขึ้นนะครับนะครับ ก็ต้องรอนะครับให้มันเกิดสัญญาณการกลับตัวก่อนไม่ว่าจะเป็นแท่งเทียนหรือ indicator หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม ถ้ามันมีสัญญาณการกลับตัวในโซนหรืออาจจะต่ำไปกว่าโซนได้หน่อยนึงนะครับแต่ไม่ต่ำไปกว่า ศูนย์จุดแปดสอง นะครับ นะถ้ามันเกิดสัญญาณลักษณะนั้นนะใน ในอาจจะเป็นกราฟสี่ชั่วโมงหรือกราฟ รายวันเนี่ยนะฮะท่านก็ สามารถที่จะ เข้าเทรดแต่นั่นหมายความว่าเกิดวันถ้าเป็นกราฟรายวันเนี่ยเกิดวันนี้ใช่ไหมครับยังไม่เข้าวันนี้นะฮะก็ต้องไปเข้าอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้นะครับก็ต้องมีการรอจังหวะย่อตัวลงมาแล้วค่อยเข้านะครับถึงถึงจะได้ราคาที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จะไม่ต้อง ทนขาดทุน นะครับนะครับในลักษณะนี้ สำหรับท่านที่ เล่นสาย สาย future นะครับแล้วก็เล่น ไม่ว่าจะเป็น future run position ยาวๆนะครับหรือว่าจะสั้นๆเนี่ยนะครับก็เมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ให้แผนไว้ว่า ตัว ตัว IOSTT เนี่ยนะครับ นะฮะก็อย่างที่บอกว่าในกราฟรายวันเนี่ยนะครับ มันอันนี้เป็นภาพของเมื่อวานนะครับ อันนี้เป็นภาพของเมื่อวานนะฮะ กราฟรายวันเนี่ยนะครับมันทำไมครับ มัน เป็นภาพของขาลง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ได้เตือนท่านนักลงทุนไว้แล้วว่าถ้าใครนะครับที่เล่น spot แบบสั้น เล่น future ขา buy ขา long แบบสั้นๆ ก็พึงระวังไว้เพราะว่ามันเป็นการเทรดสวนเทรน นะครับ นะครับท่านเทรดสวนเทรนเนี่ยก็ เป็นเป็นการที่เสี่ยง นะครับเป็นการที่เสี่ยงแล้วผมบอกว่า ถ้า คือจังหวะในการเข้าเนี่ยนะครับมันมันหมดไปตั้งแต่ช่วง เจ็ดโมงห้าสิบห้า ละ เจ็ดโมงห้าสิบห้า เอ่อ แปดโมงนะครับนะครับ แปดโมงต้นๆเนี่ยนะฮะ นะครับ ถ้าท่านเข้าเข้าทันนะตอนนั้นก็คือท่านเปิด เปิด buy นะครับเปิด buy นะครับเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อท่านก็ควรต้องหยุดบนบนเส้น บนเส้นสูงสุดของ Fibo นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด ดอลลาร์นะครับผมควรต้องปิดแล้ว นะครับ อย่าไปอย่าไปปิดตรงตรงยอดนะครับนะฮะแต่ท่านจะไม่ทันนะครับ ก็โอเคนะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นนะฮะทีนี้ คนที่เล่นขา ขา sell ขา short เนี่ยก็ยังคงคล้ายๆกับแผนของ การ เทรด future ขา sell ขา short ในในส่วนของ ซิล ยู เอส ดี ที ไว้เช่นกันนะครับก็คือว่าใครที่ run position ยาวนะครับ นะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่วันตั้งแต่ตั้งแต่ไหนเนี่ยโทษทีนะฮะ ก็ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ของ ซี ยู เอส ดี ที จะเป็น วันที่หนึ่งใช่ไหมครับ วันที่หนึ่งเวลาประมาณบ่ายสอง ของ IOSDT เนี่ย จะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็ถ้าเกิดใคร run ยาวนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด หรือวันที่หนึ่ง วันที่สอง อะไรลงมาเนี่ยนะครับ ท่านก็ยังสามารถที่จะ run position ต่อไปได้นะครับ run position ต่อ นะครับ ก็ แน่นอนนะครับว่ามัน เป็นภาพขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้อง ก็ต้อง เปิด position ให้มัน อย่าไปสวนเทรนด์นะครับ ต้องตามเทรนด์นะครับ เราเทรดต้องตามเทรนด์นะครับ ถ้าถ้าสวนเทรนด์ก็ ก็เป็นการเสี่ยง ถามว่าบางคนบางคนเสี่ยงได้ไหม ก็เสี่ยงได้ขึ้นอยู่กับการที่ว่า ระดับการรับความเสี่ยงของแต่ละคนมันมันไม่เหมือนกันนะครับ จริตในการเทรดแต่ละคน มันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะชอบเสี่ยงมาก บางคนอาจจะชอบเสี่ยงน้อย อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนนะครับผม แต่ก็แน่นอนครับว่าเมื่อวานเนี่ยจะเน้น เน้นให้ sell นะครับ แนะนำให้ sell แล้วก็โซนที่ เข้า sell สำหรับเมื่อวานนะครับ ก็จะเป็นโซน Fibo นะครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์สามหก นะครับ จนถึง โทษทีนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์สามหกห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามหกเจ็ด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ อยู่ในโซน Fibo ที่สามารถเข้า sell นะครับ สูงสุดไม่เกินนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ดหนึ่งสี่ นะครับนี่เป็นเป็นเป็นจุดสูงสุดแล้วนะครับ ในระยะนี้ก็สามารถที่จะเข้า position ได้นะครับผม นะครับ นะครับ ก็ถ้าเกิดใครเข้าเข้า sell นะครับ ก็ รวยแล้วนะครับ ใครที่ยัง ใครที่ยัง sell ณตอนนี้อยู่ก็รวยแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านว่าท่านจะจะปิด position ไหมแล้วรอรอบต่อไป หรือท่านจะ run position แบบยาวๆนะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือภาพของแผนการเทรดเมื่อวานนะครับผม ส่วนแผนการเทรดในวันนี้เนี่ยก็ เออจริงๆแล้วเนี่ยก็ถ้าถ้าพูดถึง การตาม ตามทิศทางของเทรนด์นะครับ ก็ ยังคงแนะนำให้ท่านเนี่ย เทรดตามเทรนด์อยู่นะครับ เพราะเทรนด์มันเป็นภาพขาลง เป็นขาลงระยะสั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดถึงแผนการเทรดของวันนี้ละนะครับ นะฮะเดี๋ยว ผมขอลบ ลบ Fibo ออกก่อน ไม่ลบก็ได้นะครับไม่ลบก็ได้ย้ายมันมานะครับ ย้ายมันมาเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับคนที่จะเล่น ขา อะไรนะ ขา buy ท่านท่านหมดเวลาแล้วล่ะนะครับ ท่านหมดเวลาแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดท่านที่จะเล่นขา buy spot future นะครับขา buy ขา long พวกนี้นะครับ ท่านหมดเวลาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดท่านยังยืนกรานที่จะเล่น ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยกราฟเนี่ยนะครับ มันจะบีบขึ้น ไปอยู่เหนือโซน Fibo ได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ถ้าท่านเข้าตอนนี้นะ ท่านก็ต้องรอลุ้นให้ทำไมครับให้มัน แต่ นะโมเมนตัมมันก็ยังคงชี้ว่ามันยังลงได้อยู่หรือเปล่านะฮะแต่ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่ ท่านต้องต้องรอให้มันทำไมฮะ ให้มันขึ้น นะครับอาจจะอยู่เหนือโซนได้สักสักระยะหนึ่ง นะครับอาจจะอยู่เหนือโซนเหนือขอบเขตของ Fibo ได้ระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ทำไมฮะก็ไม่พ้น นะครับไม่พ้นที่จะตกลงมานะครับผม เพราะตามเทรนด์ นะครับ อาจจะมีแบบมีร่วงลงมา sideway นะฮะแล้วแล้วจึงค่อย ค่อยตก แล้วจึงค่อยตกไป นะครับก็เป็นภาพคล้ายๆกับ ของเมื่อวานนะครับผม ทีนี้ โอเคนะครับ แต่โซนที่ท่านจะเข้าเนี่ยก็ มันก็เลยมาแล้วนะ นะครับ สำหรับท่านที่จะเล่นขา buy นะครับเล่นขา buy เล่น spot นะครับ ก็จริงๆไม่แนะนำแต่ถ้าท่านจะเล่นนะครับก็เป็นเทรดสั้น นะครับ เทรดสั้นท่านก็ ถ้าท่านเปิดช่วงนี้นะครับ ถ้าท่านเปิด position ตั้งแต่ช่วงช่วงณกราฟประมาณเนี่ยใกล้เคียงประมาณนี้ประมาณที่เท่าไหร่อ่ะ ศูนย์จุดสามสาม นะครับ ถ้ากราฟมีการย่อตัวลงมาที่ บริเวณนี้นะฮะ ศูนย์จุดสามสอง นะครับ ท่าน cut loss เลย นะครับท่านจะได้ไม่เสี่ยงมากนะครับ หรือ จุด cut loss ที่สองอันนี้จุด cut loss ที่สองแล้วกันนะครับอันนี้จุด cut loss ที่หนึ่งผมให้ตรงนี้ครับ ศูนย์จุดสามสามหนึ่งห้า นะครับจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองนะครับ ศูนย์จุดสามสองเจ็ดแปด อันนี้เป็นจุดที่ cut loss สองจุดนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว mark ไว้ดีกว่าเดี๋ยวท่านจะได้ ท่านจะได้เห็น นะครับถ้าถ้าบอกบางครั้งก็ อ่ะนะครับ นี่จุดนี้นะครับเส้นสีขาวเส้นปะสีขาว นะฮะ ก็จะได้เห็นนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ อ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับเนี่ยประมาณนี้ราวๆเนี้ยแถวๆนี้นะครับเส้นปะ สีสีสีแดงดีกว่า นะครับ สีแดงดีกว่าไหมหรือเส้นเส้นสีแดงเส้นสีแดงทึบแล้วกันนะครับ เส้นสีแดงทึบ ใหญ่หน่อย หนาหน่อย โอเคนะครับท่านก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนว่าอันตรงนี้จะต้องเป็นจุดที่ cut loss ละ นะครับ ถ้าราคามันเกิดไม่เป็นไปตามคาดนะครับมันดิ่งลงมานะครับท่านก็จะได้ไม่เจ็บตัวเยอะสำหรับท่านที่ โอเคนะครับผมลบทิ้งนะฮะนะครับ ท่านย้อนวิดีโอดูนะครับสำหรับท่านที่จะเปิด sell position หรือหรือ short นะครับ ก็แน่นอนนะครับโซนที่ท่านจะเข้าได้ นะครับ นะฮะ โซนที่ท่านจะเข้าได้ ราคาช่วงที่ท่านจะเข้าได้นะครับ ก็จะอยู่นี่ครับ นี่ครับอยู่ที่ต่ำสุดนะครับ ศูนย์จุดสามสามสองศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ศูนย์จุดสามสาม โทษทีฮะ ศูนย์จุดศูนย์สามสามสองศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามสามห้าแปด นะครับ นะครับแล้วก็ในช่วงระยะเนี้ยท่านก็สามารถที่จะเข้า position ได้เช่นกันนะครับนะฮะ แล้ว เอ่อ ศูนย์จุดสุดท้ายเลยนะครับที่ท่านจะเข้าเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ศูนย์เจ็ด นะครับ นะครับ ก็เป็นเป็นช่วงช่วงนี้นะครับแต่ถ้าเกินไปกว่านั้นเนี่ยถามว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้ไหมที่มันจะขึ้นไป ถึง มากกว่า ศูนย์จุด นะครับมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ศูนย์เจ็ด เนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับจังหวะในการที่ท่าน เฝ้าดูพอร์ตถ้าท่านถ้าท่านไม่ได้เฝ้าดูเนี่ยกราฟหรือ ดูพอร์ตเนี่ยนะครับท่านก็ อาจจะ ตั้ง sell limit ไว้ที่บริเวณที่ผมว่านี้ก็ได้นะครับผม นะครับแต่ถ้าท่านมีเวลาเฝ้าดูท่านก็สังเกตพฤติกรรมของมันนะครับนะในการที่จะเข้า sell นะครับผมนะฮะ โอเคนี่ก็จะเป็นภาพ แผนการเทรด นะครับประจำวันที่ หก เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับ iOS iOS IOST นะครับ thb แล้วก็ IOST usdt นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ